ครับหลายๆเพลงที่ผมแต่งนะครับก็เกิดไอเดียมาจากการที่ผมเข้าห้องน้ำแล้วก็อยู่ๆก็ผุดเมโลดี้ขึ้นมานะครับไม่รู้ผุดมาจากไหนก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายในห้องน้ำกันบ้างนะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงว่า Try ฟังดูครับ